เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาตกหมึกกันที่แสมสารครับ ครั้งนี้เราจะเหมาเรือในราคาที่ค่อนข้างถูก นั่นก็คือชั่วโมงละสองร้อยบาทครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรือที่เราเหมาไปนั้นเป็นเรือของไตอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวนอกคอกครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาตกหมึกที่แสมสารกันอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปกับเรือลำที่เรา ไม่เคยไปมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรือที่เราไปนั้นจะเป็นเรือแบบไหนและเป็นเรือของไตอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปนะฮะ การที่จะมาตกหมึกที่นี่ก็จะต้องเดินทางมาที่ตลาดแสมสารเดี๋ยว ไหนๆเราก็มาถึงตลาดแสมสารแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตที่ตลาดกันหน่อยว่าตอนนี้ตลาดมันมีอะไรขายบ้างแล้วของยังถูกอยู่ไหมนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดกัน
สองร้อยแปดสิบ
ขึ้นมาสามร้อย สวัสดีครับ ครับ หมึกเป็น เป็นเป็น อันนี้อันนี้ก็ดอง
อืม
ไอ้นี่ขายเป็นเลย
อืม
กระบางอ่ะ อันนี้ปลา ปลาทรายอีกคน กล่องเท่าไหร่อะครับ
ที่ตลาดแสมสารนี้จริงๆก็จะมีของขายอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ในวันที่เราไปนั้นคนเยอะมากครับ จึงถ่ายได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราก็ไปชมกันต่อเลยครับ
กั้งกระดานก็มีตัวเบ้อเริ่มเลย แต่จริงๆกั้งกระดานมันอร่อยนะเราไม่ได้กินนานแล้วนะโอ้แซลมอนก็มีนะครับ
อ่าถ้าใครมาที่ตลาดนี้แล้วไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำสิ่งที่พลาดไม่ได้ให้ สิ่งแรกเลยนั้นก็คือปลาหมึกครับ ปลาหมึกที่นี่จะสดมาก สดที่สุด สดกว่าตลาดอื่นๆครับ รองลงมาก็จะเป็นปูม้า และที่นี่ก็จะมีฉลามขายด้วยครับ แล้วก็ยังมีหอยกระจงโดง แล้วก็หอยสังครับ ทำซาซิมิอร่อยมาก พลาดไม่ได้เลยครับ
อืมใช่รอบนี้ปูไม่แพง
ใช่
แพงกว่าปี
ดูดิสี่ร้อยก็เริ่มเลย
อืม ช่วงนี้ปูถูกมากไม่เคยเจอแสมสารปูถูกนี้มานานแล้ว จัดป่ะ อ๋อกินไม่ได้เดี๋ยวต้องไปขึ้นเรือ
เออจะไปจัดจดอะไรล่ะ
เราพา เราพาดูเฉยๆก่อนนะกินไม่ได้ว่าเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวเรา
จะไปจัดอะไรเราจะไปขึ้นเรือ
เราต้องไปขึ้นเรือ ก็เหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงกว่ายังซื้อก็กินไม่ทัน เก็บไว้ก็ไม่อร่อย เพราะไม่มีที่แช่ในรถด้วย วันนี้มาแบบไม่ได้เอาลังโฟมมาด้วยนะเนี่ย
ใช่
เรากะว่าเราจะได้หมึกสัก ร้อยโล
ตรงข้ามตลาดแสมสารก็จะมีตลาดวอโชคชัยนาวีอยู่อีกตลาดหนึ่งครับ ตลาดนี้ก็จะมีอาหารทะเลสดๆเหมือนกันครับ ผมก็มาได้ของที่นี่บ่อยอยู่
เมื่อกี้ไปอัปเดตตลาดมาแล้ว ตลาดปูม้าถูกมากครับช่วงนี้ สามร้อยกว่าก็ถือว่าโอเคละ ย้อนกลับไปสมัยช่วง โอ้หลายปีที่แล้วนะ ไม่เจอ ปูม้าราคานี้มานานแล้วนะที่แสมสาร นี่ขนาดวันอาทิตย์ด้วยนะ ปกติมันจะต้องแพงกว่านี้ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปขึ้นเรือนะทุกคน เดี๋ยวเติมพลังก่อน ตอนนี้ก็ เออ เที่ยงพอดี เดี๋ยวเราขึ้นเรือบ่าย ก็พอดีแหละ ร้านเจ๊ตุ๊ก
คนโคราช
คนโคราช ร้านนี้มีผัดฉ่าปลาฉลามนะ ร้านผัดฉ่าฉลาม ถ่ายไม่ทันนะ เยินไปแล้ว ร้านนู้นก็ถ่ายไม่ทันแล้วนะก็คือหมดแล้ว เราสั่งกันแบบเอออาหารตามสั่งธรรมดาธรรมดานะ นี่เนื้อปลาฉลามชิ้นใหญ่ๆเลย กินให้ดูหนึ่งคำ อืม อร่อย มันจะอร่อยนะ เป็นพิเศษไอ้ตรงที่เป็นครีบมันเนี่ย นี่แหละหูฉลาม เนี่ยเลย ตรงเนี้ยอร่อยที่สุด อืม ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกัน
หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ เราก็กำลังเดินกลับไปรถครับ แล้วก็เจอของน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือไข่หมึกกระดองครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะฮะ ก็เลย แวะซื้อชิมกันดูครับ
ครับไข่หมึกกระดองมาทุกคน ว้าว รูปร่างมันแปลกดีไม่เคยเห็น อืม มันก็อร่อยนะ อร่อยคนละแบบกับเออไข่หมึก กล้วย แต่มันจะออกเค็มอ่ะ ไข่มันเค็มอ่ะ เป็นจิ้มเค็มว่ะ
จิ้มเค็มเปล่า
อืมเหมือนมันเค็มในไข่มากกว่า มันเป็นรสชาติน้ำทะเล ก็แปลกดีนะ ใครไม่เคยลองก็ลอง ยี่สิบบาท ไปครับทุกคนเราพร้อมแล้ว เราเตรียมชาวประมง มาคนหนึ่งประมงน้องครับทุกคนจำได้ไหม ทุกคนยังจำประมงน้องได้ไหม เหมือนชาวประมงเลยไหมทุกคนดู
อืม ชาวประมงก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้นี่
นะครับ ไปขึ้นเรือก็เหมือนเดิมนะครับเราเคยพา ทุกคนมาขึ้นหลายรอบแล้ว ลงตรงบันไดเนี่ยโอ้ยบันไดใหญ่ขึ้นน่ะ
เท่าเดิม
เฮ้ยใหญ่ขึ้นตอนนั้นบันไดมันลำบากกว่านี้เยอะ มันเป็นบันไดลิงตอนนั้นน่ะ เนี่ยตอนนี้บันไดมันดีขึ้น
เอ้ย ทำไมนี่มันดูแอนแอน
นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่เก็บอวนชาวบ้าน ตรงนี้เป็นหาดเจษฎานะ ถ้าผมจำไม่ผิด
ที่หาดเจษฎานี้ก็เป็นอีกหาดหนึ่งนะครับ ที่น่ามานั่งเล่นมาพักผ่อน หรือว่าซื้อของจากตลาดแสมสาร แล้วมานั่งกินในหาดครับ ถือว่าเป็นหาดที่สวยบรรยากาศดีอีกหาดหนึ่งเลยครับ แล้วเราก็มาเจอไตของเราแล้วครับ ไตที่เราจะไปด้วยวันนี้ก็คือ ไต๋สองครับ
เอ้ยเมื่อกี้ไต๋สอง
ว่า
ตัวจริงกับ
ในรูป
ในรูป
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันตัวจริงเด็กกว่าในรูป
แก่ <laughs> ตัวจริงวัยรุ่น
ในรูปแก่ ใช่ ในรูปในรูปแก่ ตัวจริงวัยรุ่นเลย เจอไต่อุ๊ก นั่งอยู่นั่นนะครับเราเคยมาตกหมึกกับลากหมึกกับแกแล้วนะถ้าใครไม่เคยดูก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันเนาะ ครับไต่อุ๊กแกก็ สุดยอดเหมือนกัน เป็นไต่ที่สุดยอดคนหนึ่ง แต่ว่าเราเปลี่ยนไต่ไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนได้ดูแต่ถ้าเดี๋ยว หมดแล้วเดี๋ยวก็อาจจะวนไปหาไต่อุ๊กอีกรอบหนึ่ง ถ้าใครอยากดูไต่อุ๊กก็ กด ไลค์หรือว่าคอมเมนต์กันมา เดี๋ยวจะให้ไต่อุ๊กทำอาหารให้กินบนเรือด้วย
อืม
เออไต่อุ๊กเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษนะซึ่งเรายังไม่เคยใช้บริการเดี๋ยวไว้คราวหน้า
ใช่ ใช่เขามีฟังก์ชันกินบนเรือได้ด้วย
อืมแต่ว่าเราจะไม่ไม่เน้นตกจนแบบเกินไปจะแบบเอาชิลมากกว่าถ้าไปคราวหน้านะจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งของแก วันนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะ
หนูชนะเหมือนเดิม
โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน
<laughs>
เนี่ยครับทุกคนเรือเรา ลำ สีถ้าคนโบราณก็จะบอกว่าสีเขียว เป็นจริงมันเป็นสีอะไร
สีฟ้า
ใช่แต่ถ้าคนโบราณเขาต้องบอกเป็นสีเขียวเหมือนเหมือนอะไรเหมือนเหมือนช้อนเขียวสังกะสีอ่ะ ช้อนเขียวมันสีอะไรตกลงอ่ะ
ช้อนสังกะสีมันคือสีเขียว
อ้าวแต่มันมีสีเขียวที่เป็นสีนี้ด้วยนะมันมีเขียวที่เป็นเขียวปีเลยอ่ะ
ไม่แต่ส่วนใหญ่ที่หนูเห็นเนี่ยมันจะเป็นช้อนเขียวสังกะสีคือเขียว
อืม
แต่อันนี้คือสีฟ้านะ
อืม อ๋อเรือเรามาแล้ว เดี๋ยวเรา ไปลงเรือกันครับ ไหวเปล่าไต
ติดติดน้ำหนักพี่หรือเปล่า ได้ไหม
ไตเขาไม่ไหวก็เพราะเนี่ยมีคนนั่งอยู่หน้าเนี่ยแหละ
<laughs> สงสัยจะใช่อ่ะ
คนนั่งหน้าน้ำหนักน้อยด้วยดิ
เอ้ยไหวแล้วน้องเขาเข็นได้แล้ว สายเก่งมากที่เข็นได้
การตกหมึกที่แสมสารนี้ เราจะนั่งเรือออกไปจากหาดไม่ไกลมากครับ ส่วนค่าเรือที่เราเหมามาในครั้งนี้ ก็จะเป็นการเหมา ห้า ชั่วโมงช่วงบ่าย ในราคา หนึ่งพัน บาท ก็ตกชั่วโมงละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากครับ ถ้าใครสนใจจะมาตามเรา ก็ติดต่อที่ที่เพจ นี่ไอ้สองได้เลยครับ
ครับเรามาถึงหมายแล้วครับ โอ้ออกมาไกลเหมือนกันนี่ไต ออกมาเยอะอยู่หลายโลอยู่นะ กี่โลเนี่ย สองโลกว่าวะ
สองสามโลได้
อืม เมื่อเช้าเดือดไหมไต
ไม่ไม่เดือดครับแต่ได้เรื่อย
อืม เดี๋ยวตอนนี้แหละจะเดือด แดดเดือดนะไม่ใช่หมึกเดือด
<laughs> เราตีฝั่งไหนอะคะ
ฝั่งนี้ครับ
อืม
ฝั่งนี้นะ
ไต่มีอะไรสอนมือใหม่ไหม
ก็ ก็ ตีแคสธรรมดาเลยครับก็ เดี๋ยวแล้วแต่ดวงก็แล้วกัน
ไม่มีเทคนิคเจ๊กไม่มีอะไรบ้างเหรอ
ก็เจอยกยกเอามันก็จับครับถ้ามันมีตัว
อืม
ก็แค่ขอแค่มันจมลง
อ๋อสรุปแล้วก็เป็นขั้นไร้กระบวนท่าอีกแล้ว
สายตึงแล้วก็เจิกแล้วก็กอให้มันตึงแล้วก็เจิก
อืม ครับ
เดี๋ยวมีตัวเดี๋ยวมันก็จับ
ข้างล่างมันมีอะไรให้เกี่ยวไหมอะไต่
ข้างล่างอาจจะมีอวนปูครับ
ปุ๋ย ตรงนี้น้ำลึกกี่เมตรอะคะ
มันจมลงสักหน่อย ตรงนี้สี่เมตรห้าเมตร
เลือกเอาโย เลือกเอาเลย
ที่
ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาแข่งกันสองคนนะ ไม่ต้องไปแข่งกับไตหรอกเพราะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ เราอะนะสู้ไต่ไม่ได้อยู่เลย
บางทีผมก็แห้วเหมือนกัน
ไต่ไต่พูดอย่างนี้แสดงว่าไต่อยากแข่งด้วย <laughs> นางก็คันอนุบาลเด็กน้อย คันเก่ง
โดนครับโดนครับโดนครับ
โอ้ยมาแล้วไวมากเลย
ว้าวมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ไต่สุดยอดเลยอ่ะ
ข้างบนยังเตรียมของกันไม่เสร็จเลย
ไต่มาแล้วว่ะ เฮ้ย
มาแล้ว
สุดยอดอ่ะ
ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรก
บอสพ่อไต
เบ้มันครับ
เบ
<laughs> เบมัน โอ้ก็ไม่ขี้เลไซส์สวยอ่ยู่ได้อยู่
ว้าวสวยสวยอยู สวยอยู
ครับ
่
ไซส์รับแขก
ไซส์รับแขก
ไซส์รับแขกครับ
สายรับแขก
ไซส์อะไรเขาเรียกอะไรไซส์วางยา
ไซส์ป้ายยา
ไซส์ป้ายยาถ้าได้ไซส์นี้ไปปุ๊บตอนนี้ติดเลยมาเรื่อยเลย
โทษทีไม่ต้อง
โอเค
เราใช่ไหม
อ๋อ นั่งอยู่บนอ่างหมึก
เอ้าจริงดิพ่อ
แววดีแววดี อันนี้เรือนิ่งเลยนี่ใช่ไหม ไหลวะหรือไหลอยู่
ข่าวร้าย
ทำไมอ่ะ
ข่าวร้าย
ข่าวร้าย มีข่าวร้ายอีกอะ
ข่าวร้ายว่าอะไรไต่
ข่าวร้ายแล้วก็ไต่ก็เว้นวรรคแสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีจริงๆ เออพอดีว่ากลับฝั่งไม่ได้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันสองคนเราใครจะได้ก่อน
เหมือนมีหมึกตามหนูมาอยู่ตรงนี้ตัวเล็กๆตัวหนึ่งเปล่าไม่รู้หมึกหรือปลาไม่รู้มันตามหนู ไปแล้ว
มีแล้ว
เพราะเมื่อกี้หนูค่อยๆสาวเข้ามาเหมือนมันตามหนู
อืม
นั่นไงนั่นไงยังอยู่ตรงนั้น
เออมีหมึกมาจริงๆด้วย
ยังอยู่ตรงนั้น แต่เหมือนตัวไม่ใหญ่
ตัวเล็กตัวเล็ก
แต่เหมือนตามมา
มาแต้มแรกแล้วก็เงียบเลยเข้าสูตรเดิมเลย นั่งอยู่บนรังหมึกว่ามันเลยไม่ได้ เกี่ยวป่ะ <laughs> ชักเริ่มโทษมั่วแล้ว ยังไงครับยังสู้อยู่ไหม อืม
เดียวหายเลย
<laughs> รับแขกรับจริงๆหมึกป้ายยา
อืม
อ่าแล้วนางจะมาแล้วนางจะแซงแล้ว
สองที่ละ เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ไปไหนมันยังวนเวียน
ได้เลยครับ อ่า มาอีกหนึ่งนะครับ อ๋อ
โอ้ยเกี่ยวมาเลยได้
ไปรับแขก
ได้รับแขก
ไปแล้ว
เอ้ยนางมาแล้วอ่ะ นางมาแล้วอ่ะ เฮ้ย นางมาแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้สวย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย เฮ้ยตัวนี้แน่เลยที่มันแกล้งเราอยู่
นี่ครับ นี่ของนาง
ฮ่า เดี๋ยวพ่นหมึกใส่หนู
ไปกลัวทำไมอุ้ยนั่น
เห็นไหมอ่ะ
เต็มเต็มหน้าเลย
ไอ้ชูเปล่า เดี๋ยวให้
มัวแต่ลีลา
ดีนะที่หนูเดินไปก่อน
มัวแต่ลีลาสมหน้า
หนูไม่สู้
ครับเหลือคนสุดท้ายของ ของเรือแล้วฮะตอนนี้ก็กดดันนะดิ
หนูปลดล็อกแล้วก็โล่งใจหน่อย
ทำไมมัน เหมือนเอ่ออะไรนะ หนังมันกอมาแต่ม้วนเก่าๆไงก็ไม่รู้ <laughs> มันเหมือนเดิมตลอดเลย
หนูปลดล็อกและโล่งหน่อยไม่งั้นหนูกดดันมาก
ไม่เป็นไรเออคนสุดท้ายมักจะตัวใหญ่เสมอ
โอเค
รอดูกันครับ
ใช่ เอาขึ้น
ครับเราย้ายหมายเป็นรอบที่ รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะ ยังผมยังไม่ได้เลย เดี๋ยวมาเอาใจช่วยหน่อยครับว่า ผมจะได้ไหมวันเนี้ย
ได้พี่ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ตามมา
ยังไงเดี๋ยวผมขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะตกหมึกได้บ้างไหม
ครับเอาลุ้นกันต่อไปครับ บนเรือมีไข่ต้มอยู่ลูก ตีปุ๊บจับปั๊บเลยป่ะ
จริงดิ
เออ ครับตอนนี้บรรยากาศคึกคักนะครับไม่ใช่คึกคักบนเรือนะ รอบๆเรือ มีหลายลำเลย มีเรืออยู่รอบๆสามลำรวมเราเป็นลำที่สี่ อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยตอนนี้ ลำนู้นใช่เรือที่นี่ปะ ข้างหลังอะ
ใช่นั่นใจอื่น
เรือไตอึ่งเหรอ อ๋ออันนั้นแต่ต้นเลยนี่ใช่ปะ อ๋อครบเลยนี่ ลำซ้ายนี่ไตอุกขวานี่ ไตต้นนู่นไตอึ่ง ครบเลยฮะ
มาแล้วของโอมาแล้ว โอ้ยสวย ได้หันมาหน่อยแต่ไม่ต้องมาใกล้หน
เอาเอาเอาไปเร็ว
ู
นี่ครับมานะครับตัวแรกของผม
<laughs> โอเคมาแล้วไข่แตกแล้วนะ
บนเรือไม่มีไข่ต้มนะครับ
<laughs>
อ่า
ไปลุ้นกันต่อ
ไต่มาอีกแล้ว อ๋อติด โอ้น้องได้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เงียบเลย
อืม
ไต่จองใส่นี่ไปเปล่าไว้เปล่าวันเนี้ย
โอ้ยแต่แต่เขาหลายตัวอย่าไปบอกว่าไต่จอง <laughs> ไต่เขาหลายตัว
เดี๋ยวว่าแต่เขาเนี่ยเอาเราให้รอดก่อนดีกว่า
เออแม่ ไตเขาจองใช้รับแขกแต่เขาหลายตัวแล้วนะ
วันนี้เดี๋ยวเรากลับก่อนเวลานะครับพอดีมีเหตุสุดวิสัยนิดนึงตอนนี้บ่ายบ่ายสามโมงครึ่ง
และนี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมดของเราในวันนี้ครับ
ห้าตัวนะครับตัวใหญ่สุดคือของผม ของผมจำได้อยู่ เดี๋ยวเราเดินทางกลับฝั่งกันครับ ห้าตัวกับเท่าไหร่นะกี่ชั่วโมงนะ บ่ายสามสองชั่วโมงหน่อย
อืม ใช่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ๆเออ
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะได้กลับก่อนเวลา แต่ผมก็ไม่ได้ผิดหวังเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าไต๋สองนั้นมีเหตุสุดวิสัยจริงๆครับ
ครับอันนี้เรากลับเข้าฝั่งก่อน กำหนดการเยอะนะพอดีว่า ไต๋สองมีเรื่องที่บ้านคนที่บ้านเสียกระทันหันนะครับ
มาเบ็ดมา
ก็เลยต้องรีบเข้าฝั่ง ก็ผลประกอบการก็ได้หมึกแค่ห้าตัวนั่นแหละแต่ก็
วางแป๊บนึง
อย่างว่า เหตุฉุกเฉินทำไงได้เนาะ
ใช่
ญาติเสียใครจะมัวอารมณ์มาตกมงตกหมึกไหว
ก็ไม่มีใครให้เกิดเนอะ อืม เขาก็เขาก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เนอะ
อืม อืมไม่รู้แกก็สปิริตแล้วล่ะ โอ้จะปูม้า
<laughs>
มีคนซื้อยังครับ อ๋อ นึกว่าฟุกแล้ว
หายากมากตอนนี้ คือหายากมากครับไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเหรอคะ
อืม
แล้วครับช่วงนี้มันปกติแล้วทุกปีครับไม่ค่อยติด
อืม อ๋อช่วงนี้มันจะ
อืม
อ่า
น้อยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ปกติทุกๆปีมันก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
อืม
ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเออใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับ แล้วถ้าใครอยากให้เรากลับมาแก้มือกับไต๋สองอีกก็ คอมเมนต์มาแล้วกันแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคน แสดงความเสียใจกับ แกด้วยแล้วกันฮะที่สูญเสีย ญาติไป ไปครับ บ๊ายบาย